สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือเสียงจากเพจซันสมายนะคะ และช่องทางการขายอื่นๆของร้านเรานะคะ อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ มีช่องทางนะคะ TikTok นะคะ YouTube Lazada Shopee นะคะ แล้วก็ Line OA นะคะ Open Chat นะคะ เบอร์1นะคะ คือสีอ่อนที่สุดนะคะ คือผิวขาวนะคะ เหมือนแม่ค้านะคะ ส่วนเบอร์2นะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจไปแล้วนะคะ คือนะคะ ผิวกลางนะคะ หรือผิวสองสีนะคะ ส่วนเบอร์3นะคะ คือผิวสีแทนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวนะคะที่ปกปิดได้ดีมาก ดีเวอร์เลยนะคะ แล้วยัง oil control นะคะ ควบคุมความมันนะคะได้ถึง 20 ชั่วโมงนะคะ คุณสาวๆนะคะ วัยรุ่นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะหน้ามันนะคะ เยิ้มเวอร์เลยนะคะ เพราะตัวนี้นะคะ ทาแล้วนะคะ ควบคุมความมันได้จริงๆนะคะ